ภูผาเดินหน้าช้างน้อยตามหลังน่ารักน่าชังจะไปโรงเรียนช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียนพอถึงโรงเรียนโบกมือลากันภูผาเดินหน้าช้างน้อยตามหลังน่ารักน่าชังจะไปโรงเรียนช้างหิ้วปิ่นโตกระเป๋าเครื่องเขียนมาถึงโรงเรียนโบกมือลากัน โอ้โห คุณยายน่ารักมากเลยลูกคุณยายน่ารักมากคุณยายมาเต้นด้วยเอาคุณยายมาเต้นด้วยอีกทีหนึ่งสิขออีกหนึ่งรอบเนี่ย
เต้นคู่กันเลยได้ไหมเต้นคู่กันเต้นคู่กันเลย
มาเต้นคู่เลย อ้าวเรียกคุณยายมาเรียกคุณยายมา เรียกคุณยายมาเต้นด้วยลูกมาขออีกรอบหนึ่งครับกาฟิล
ข้างๆกันข้างๆกัน
อ่ามาเต้นคู่กันเลยลูกอ่าคุณยายมาเร็วคุณยายมามาค่ะมา มาเต้นคู่กับหลานเลยนะคะปรบมือ
เอ๊ะ
ปรบมืออ่าสองยายหลานเห็นไหมอ้าวนี่น้องอีกคนนึงเอาน้องเข้ามาเต้นด้วย
น้องมาด้วยเต้นด้วยน้องเต้นด้วย
อ่าน้องเต้นด้วยนะอ้าวพร้อม สามสี่ภูผาเดินหน้าช้างน้อยตามหลังน่ารักน่าชังจะไปโรงเรียนช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียนมาถึงโรงเรียนโบกมือลากัน เยี่ยมมากเลยค่ะปรบมือ เปิดไปแบบฝึกหัดหน้าที่เจ็ดสิบแปดและเจ็ดสิบเก้าค่ะลูก เจ็ดสิบแปดและเจ็ดสิบเก้า โอ้โหกาฟิลเต้นแค่นี้นี่เหงื่อแตกย้อยเลยนะเนี่ย <laughs> ได้ออกกำลังกายนะ มาค่ะ อืม โอเค อ่ะเดี๋ยวคุณครูเอาสปอตไลท์ออกก่อนนะลูกนะเดี๋ยวขอตัดไปอีกหนึ่งกล้องนะคะ
อ๋อของนกเป็นอันนี้
คุณครูนกเล็กค่ะหน้าที่เท่าไหร่นะคะ
หน้าที่เจ็ดสิบแปดค่ะลูกหน้าเจ็ดสิบแปดนะคะโอเคเดี๋ยวคุณครูเอาสปอตไลท์กาฟิลออกก่อนเนาะ remove spotlight โอเคเรียบร้อยค่ะ อ่า หน้าที่เจ็ดสิบแปดลูกเปิดหนังสือไปที่หน้าเจ็ดสิบแปด และเจ็ดสิบเก้าวันนี้ทำสองหน้านะลูกนะข้อแปดและข้อเก้านะคะ ดูเลขหน้าตรงนี้ลูกดูเลขหน้าตรงนี้นะคะหน้าเจ็ดสิบแปด มาค่ะอ่ะ มาพร้อมแล้ว อ้าวใบหมอนยังเปิดไม่เจอใบหมอน หน้าเจ็ดสิบแปด ดูเลขหน้าค่ะเปิดไปบทที่ห้าลูก เปิดไปอีกค่ะ เจอไหม ดูเลขหน้าตรงนี้ลูกใบหมอน ใบหมอนดูเลขหน้าตรงนี้ค่ะเจ็ดสิบแปดมีเลขเจ็ดกับเลขแปดเห็นไหมลูกเจ็ดสิบแปดมีเจ็ดกับแปดอภินัทเปิดกล้องได้แล้วลูก <laughs> อภินัท กลับมาเรียนลูกกลับเข้ามาเรียนค่ะ ไม่เอานะลูกนะแบบว่าปิดกล้องแบบนี้คุณครูคุณครูจะหักคะแนนนะลูกนะ อย่างนี้ถือว่าไม่ให้ความร่วมมือแล้วก็ไม่ร่วมกิจกรรมอย่างนี้ไม่เอานะคะโอเคไหม นะอภินัทแล้วก็จารุวัฒน์ด้วยนะโอเคไหมคะอ่า ครั้งครั้งหน้าไม่เอาแบบนี้นะลูกนะ เนี่ยจารุวัฒน์ปิดกล้องไปอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมโอเค อ่ามาพร้อมแล้วนะคะเปิดไปที่หน้าเจ็ดสิบแปด และเจ็ดสิบเก้าดูข้อที่แปดลูกนะคะอ่านโจทย์ตามค่ะ อ่านแผนภาพ ความคิด แล้วเขียนเป็นคำ โอเคค่ะอ่านแผนภาพแล้วอ่านแผนภาพความคิดแล้วเขียนเป็นคำนะคะเด็กๆดูที่ภาพนะลูกนะ ภูผาอ่านตามลูกภูผา โบกมือให้ อ่าภูผาโบกมือให้ใครบ้างนี่ อันแรกเป็นใครคะภูผาโบกมือให้ใครคะใครตอบได้อ้าวกมลพรค่ะ
ใบบกใบบัวค่ะ
ตัวเดียวลูกตัวเดียวตัวเดียว ใครลูก
ใบโบกค่ะ
อ่าถูกต้องค่ะใบโบกนะคะใบโบกเขียนอย่างไรคะกมลพรใบโบกเขียนยังไงคะสะกดหน่อยสิคะ อ่าเปิดไมค์สะกดให้เพื่อนฟังหน่อยสิลูก ใบโบกบอไอ อ่าสะกดให้เพื่อนค่ะ อย่ากลัวลูกอย่ากลัวไม่ต้องกลัวค่ะถ้าผิดเดี๋ยวคุณครูแก้ให้ลูก เอาเปิดไมค์ลูกกมลพร กมลพรเปิดไมค์ค่ะ กมลพรเปิดไมค์สิลูก ทำปากขมุบขมิบเนี่ยคุณครูไม่รู้ไงว่าหนูพูดถูกหรือเปล่าเปิดไมค์อ่านั่นแหละเปิดไมค์ค่ะมาสะกดให้คุณครูฟังค่ะ ใบสะกดยังไงลูกใบ
บอไอใบ
อ่าถูกค่ะ
บออูกอโบ
โบกแล้วคะ
ใบโบก
อ่า ถูกต้องมั่นใจเลยนะลูกนะบอไอใบบอโอกอโบกนะคะนะบอไอใบเอาเขียนเลยค่ะไม้ม้วนนะลูกนะสระไอไม้ม้วนบอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบกอ่ามั่นใจเลยลูกนะคะเปิดไมค์อ่านให้คุณครูฟังเลยค่ะนะถ้าผิดเดี๋ยวคุณครูแก้ให้เลยลูกอย่าไปกลัวนะคะกลัวเดี๋ยวเราจะไม่รู้นะลูกนะ มั่นใจเลยนะคะอ่ะคำที่สองใบภูผาโบกมือให้ใครอีกคะมินนี่
โบกให้ใบบัวค่ะ
ใบบัวใบบัวสะกดยังไงคะ
บอไอใบ บออัวบัว ใบบัวค่ะ
เก่งมากค่ะถูกต้องเลยนะบอไอใบนะคะสระไอไม้ม้วน นะบอไอใบบออัวบัวสระอัวนะคะบออัวบัว อืม ใบบัว อ่าเรียบร้อยนะ มา ต่อไป อ่าต่อไปค่ะอ่าทิติวันภูผาโบกมือให้ใครอีกคะ
พ่อแม่ค่ะ
พ่อแม่สะกดยังไงคะพ่อแม่ เปิดไมค์เลยลูก
พออพอพอไม่เอกพ่อ มอแอแม่แม่ไม่เอกแม่ พ่อแม่ค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะอ่า พ่อแม่พออพอไม้เอก พ่อแม่ก็มอแอแม่ไม้เอกแม่ พ่อแม่ นะคะพ่อแม่ เก่งมากค่ะต่อไป ต่อไปผิวเมือง ผิวเมืองภูผาโบกมือให้ใครอีกลูกตรงเนี้ยใครคะ
ให้เพื่อนครับ
เพื่อนอ่าเพื่อนจะเพื่อนก็ได้หรือจะเด็กก็ได้อ่าเพื่อนก็ได้ค่ะอ่าในเมื่อบอกเพื่อนก็เขียนเพื่อนได้เลยลูกเพื่อนเขียนยังไงคะ ผิวเมือง
เออโนเพื่อนเพื่อนไม่เอกเพื่อนครับ
ถูกต้องนะคะ เพื่อนพอเอือนอเพื่อนไม่เอก เพื่อนนะคะ หรือใครจะมองว่าเป็นเด็กก็ได้นะเราตีได้ความหลายความหมายนะคะภาพนี้นะจะเป็นเด็กก็ได้จะเป็นเพื่อนก็ได้นะคะ อ่าโบกมือให้เพื่อนโบกมือให้เด็กก็ได้นะคะ
ในหนังสือก็มี
อ่าครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปหน้าเจ็ดสิบเก้า เปิดหน้าเจ็ดสิบเก้าค่ะ เรียงคำให้เป็นประโยค เรียงคำให้เป็นประโยค อ่ะเดี๋ยวเรามาช่วยกันเรียงคำนะโอเคอ้าวอ่านก่อนค่ะถ้าเราไม่อ่านเราจะไม่รู้เลยว่าจะเอาไปเรียงอย่างไรให้เป็นประโยคเขาไม่ได้เรียงมาให้เขาสลับกันมานี่ คำนี้อ่านว่าเดินอ่านค่ะเดิน
ขึ้น
ภูผา
ภูผา
โรงเรียน
ไป
ไป
ใบ
อ่า เดินภูผาโรงเรียนไปเราจะเรียงเอาคำไหนมาใส่อันแรก เดินภูผาโรงเรียนไปเอาอันไหนมาใส่คำแรกธนทรค่ะ
ภูผาครับ
อ่าเอาภูผามาก่อนค่ะนี่คำนี้อ่านว่าภูผาเขียนคำว่าภูผาลงไปค่ะ ภูผา อ่าภูผาคำที่สองละคะกาฟิล
เดินครับ
เดินอ่ะเดินคำไหนลูกเดินคำนี้นะคะเดินนะเดินคำที่สองเขียนเดิน เดินต่อไปคำที่สามเอาคำว่าอะไรไปใส่คะกาฟิล
ไปครับ
ไปนะไปอยู่ตรงไหนนี่ค่ะไปปอไอไปเห็นไหมลูก ไป สุดท้ายคำว่าอะไรคะ
โรงเรียนครับ
โรงเรียนถูกต้องค่ะเอาคำว่าโรงเรียนไปใส่นะลูกนะ อ่าโรงเรียน เยี่ยมเลยค่ะ
เดี๋ยวครับ
เราก็จะได้เป็นประโยคว่า ภูผาเดินไปโรงเรียนนะคะปรบมือให้กับกาฟิลเก่งมากเลย อ่ามา อ่ะ ข้อต่อไปพร้อมหรือยังลูกกวินธิดาอ้าวกวินธิดาออกไปแล้ว อ่าไปมินนี่ก็ได้มามินนี่ค่ะมา อ่าอ่านก่อนนะลูกนะโบกหู ให้ ภูผา
ภูผา
ช้างน้อย
ช้างน้อย
อ่ะเอามาเรียงให้เป็นประโยคลูกโบกหูให้ภูผาช้างน้อยเอาอะไรขึ้นมาก่อนลูกเอาอะไรมาใส่คะ
น้อยค่ะ
อ่ะเอาคำว่าช้างน้อยมาใส่ก่อนนะคะนี่คำว่าช้างน้อยชออางอช้างไม่โทช้างนอยอนอยไม่โทน้อยช้างน้อยเขียนค่ะช้างน้อย คำแรกเราใส่คำว่าช้างน้อย คำต่อไปนะคะคำที่สองมินนี่คำที่สอง
โบกหูค่ะ
อ่าโบกหูคำว่าโบกหูอยู่ตรงไหนลูกนี่ค่ะ โบกหูบอโอกอโบกหออูหูโบกหู อ่าคำที่สองนะคะโบกหู คำที่สามแล้วลูก
คำว่าให้ค่ะ
ให้อ่าให้อยู่ตรงไหนคะ นี่ค่ะคำว่าให้หอไอไหไม่โทให้นะคะเขียนคำว่าให้ลูกคำที่สามนะ ให้ สระไอไม้ม้วนนะลูกนะให้หอไอไหไม่โทให้ให้คำที่สี่ละคะ
ให้ภูผาค่ะ
อ่าภูผาคำว่าภูผาอยู่ตรงไหนลูกอยู่ตรงนี้นะคะพออูภูพออาผาภูผาเขียนค่ะคำที่สี่ ภูผา อืม นะคะภูผา เสร็จหรือยังลูก
เสร็จแล้วค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะ โอเค ต่อไปค่ะอ่าข้อต่อไป มาใครเอ่ย มาพิกเลตเปิดไมค์ค่ะ พิกเลตเปิดไมค์ อ่าอ่านก่อนนะคะช้างน้อย โบกหู เอ้ยไม่ใช่โบกหูครูขอโทษเอาใหม่ช้างน้อย โบกมือ ภูผา ให้ อ่าช้างน้อยโบกมือภูผาให้เอามาเรียงใหม่สิเราควรจะเรียงว่าอะไรเอาคำแรกมาใส่ค่ะคำว่าอะไรคะ
ผาค่ะ
เอาคำว่าภูผานี่คำว่าภูผาค่ะพออูภูพออาผาภูผา อืมภูผา คำที่สองค่ะ คำที่สองเอาคำว่าอะไรคะพิกเลต
เพิ่มลูก โบกมือค่ะ
อ่าโบกมืออยู่ตรงนี้นะคะโบกมือบอโอกอโบกมออือมือโบกมือนะคะเขียนไปคำที่สองโบกมือ
อ่านไป มองไม่เห็น
ต่อไปคำที่สามค่ะพิกเลตคำที่สามเอาคำว่าอะไรมาใส่คะ
ให้ค่ะ
ให้อ่าให้อยู่ตรงไหนลูกนี่อยู่ตรงนี้นะคะคำเดิมเลยกับเมื่อกี้ที่เขียนเลยนะคะให้หอไอไหไม่โทให้นะคะ
ค่ะ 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 นั่นแหละแล้วไป
ให้
มันจะมี
สุดท้ายค่ะ คำสุดท้าย
ขนมปังเมื่อกี้เราอยู่ไหน ช้างน้อยค่ะ มีไหม
ช้างน้อยถูกต้องค่ะช้างน้อยอ่ะช้างน้อยอยู่ที่นี่นะชออางอช้างไม่โทช้างนออยน้อยไม่โทน้อยนะคะ ช้าง น้อย อืมเราก็จะได้เป็นภูผาโบกมือให้ช้างน้อยนะคะโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่ reaction ขึ้นมาเลยจ้ะ ปานิชา อืมอย่าเพิ่งออกนะเดี๋ยวเราจะร้องเพลง สุดท้ายกันก่อนนะรอบสุดท้ายมา ปานิชาเรียบร้อยค่ะ ทิติวัน ผิวเมือง นิรัชชา กวินทิพย์ กมลพร ใบหม่อน จารุวัฒน์ ธนทร เมษา เยี่ยมเลยค่ะทิติพัฒน์ ใครอีกลูก อภินัทเสร็จหรือยังคะ
ยังครับ
ยังนะอ้าวไว้นิดนึงค่ะ ใบหม่อนครูตรวจแล้วลูก อ้าวกิตภาส เรียบร้อยค่ะ เหลือใครเอ่ยเหลือกวินธิดาเสร็จหรือยังคะ กาแฟเสร็จหรือยังลูก กาแฟเพิ่งเข้ามาเนาะ เขียนเลยค่ะ
เลือก
อ่ะ เหลือกี่คนเอ่ย เหลือกวินธิดา อ่ะพี่นัทเสร็จหรือยัง โอเคอภินัทเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครูครับตอนบ่ายเรียนไหมครับ
ตอนบ่ายไม่มีเรียนลูก ตอนบ่ายเป็นวิชาอื่นๆนะคะ เป็นวิชาภาษาอังกฤษ วิชา อะไรนะ การงานอาชีพนะลูกนะ อืม ดูใน Facebook นะคะ ติดตามงานแล้วก็การบ้านทาง Facebook นะลูกนะ กวินธิดาอยู่ไหนเอ่ย อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กวินธิดา อ่ะกาแฟ กาแฟเดี๋ยวทำกิจกรรมร่วมกันกับเพื่อนก่อนก็ได้ลูกนะ เพิ่งเข้ามา เดี๋ยว เดี๋ยวทำตามหลังนะลูกนะ อ่ะ มาทุกคนยืน
คุณครูนอนเลยนะครับ ไอ ไอคนที่ปิดก้อนอยู่สีแดงๆคืออะไรหรอ
อะไรนะคะ อะไรนะลูก
คนอยู่หลังสุด คนที่ปิดก้อนสีแดงอยู่คือใครอ่ะ
คนที่อยู่หลังสุด ปิดกล้องคือใครไม่มีแล้วนะลูก ไม่มี ไม่มีใครปิดกล้องเลยค่ะ ไม่มีนะหน้าจอ krunoklek ตอนนี้ มีทุกคนเลยอ่ะเนี่ยเด็กๆดูหน้าจอ krunoklek สิ นี่ไง หน้าจอ เนี่ยค่ะ เนี่ยมีทุกคนเลยเห็นไหมลูก นี่เห็นไหม เราเรียนออนไลน์กันอยู่นี่ไงคะ อ่า
ของครอบครัวก็คนที่บางนี้ อันนี้ อันนี้คือคนนี้
อ๋อ โอเค อ่ะ มา พร้อมแล้วยืน อ้าว กาแฟยืนมาลูกมาทำกิจกรรมกับเพื่อนก่อนนะคะ มา แล้วเต้นส่งท้ายกันก่อนมา มา พร้อม กาแฟถอยหลังลงไปลูกกาแฟ ยืนให้เห็นเต็มเต็มตัวเลยลูก อ่ะเต้นกันกับเพื่อนก่อนนะคะ แล้วเต้นส่งท้ายนะสัปดาห์หน้าเราจะขึ้นวรรณคดีลำนำบทที่สองนะลูกนะพร้อมนะคะ มาเรามาเต้นเพลงลา
ไม่เปิด
ไปโรงเรียนอ่าลากันไปโรงเรียนค่ะพร้อมนะ สามสี่ไปภูผาเดินหน้าช้างน้อยตามหลัง น่ารักน่าชังจะไปโรงเรียนช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียนพอถึงโรงเรียนโบกมือลากัน อ่ะอีกรอบนึง อ่ะสองรอบติดเลยนะรอบนี้ มากาแฟยืนขึ้นมาทำกิจกรรมร่วมกันกับเพื่อนก่อนลูกเดี๋ยวค่อยเขียนนะคะ ได้ยินไหมลูกได้ยินไหมคะ กาแฟ กาแฟเดี๋ยวค่อยเขียนก็ได้ลูก อ่ะพร้อมนะคะ สามสี่ไปภูผาเดินหน้าช้างน้อยตามหลังน่ารักน่าชังจะไปโรงเรียนช้างหิ้วปิ่นโตกระเป๋าเครื่องเขียนพอถึงโรงเรียนโบกมือลากัน ภูผาเดินหน้าช้างน้อยตามหลังน่ารักน่าชังจะไปโรงเรียนช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียนพอถึงโรงเรียนโบกมือลากัน เย้น่ารักมากเลยปรบมือให้กับทุกคนเลยค่ะโอ